ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำไก่รุ่นมาแนะนำนะครับ อายุประมาณเกือบสี่เดือนกว่านะครับ ตัวนี้เป็นลูกอัศวินดำจูเนียร์ บวกแม่ขุนศึกดำดูลั่นครับ ตัวนี้ สวยครับ โครงสร้างใหญ่ ยาวนะครับตัวนี้ สีดูครับ ปีกสมบูรณ์นะครับ ไม่ช่องนะครับ ไก่สวยไม่มีตำหนิครับตัวนี้ ปีกไม่ช่องนะครับ หงอนไม่รูนะครับ อกไม่คดนะครับ เอ่อ หากพี่ท่านไหนครับสนใจนะครับ ลูกอัศวินดำจูเนียร์บวก แม่ขุนศึกดำดูลั่นก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์ผมจะ ทิ้งไว้ใน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากซุ้มเพชรหนองฮางนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ